ลวกผักก่อน ทุกคนไม่มีฟัน และมีขอบตาดำ <laughs> สวนแทบสุดทั้งต้น ขออภัยที่ผุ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 นะจ๊ะที่รัก ต้มจืดใส่ยาสูบ ลวกผักไว้ ลวกผักไว้ ลวกเส้นไว้ ผัดสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ก็มีสามกษัตริย์ กษัตริย์หนึ่งเป็นสปาเกตตี้ธรรมดา กษัตริย์หนึ่งเป็นสปาเกตตี้ gluten free อีกกษัตริย์หนึ่ง ไม่เอาเส้น เอาเป็นแบบหอย เนื่องจากว่า เป็นคนแก่ ใช้เส้นแล้วมันสิดีดเข้าตา ใช้เส้นแล้วมันสิดีดเข้าตาก็เลย ต้อง แยกกัน บ้านเพื่อนคนไทย บ้านสองชั้นมีขยะ100 ตัน โอ้ my god ซากแมวตาย โอ้ยตายแล้ว อันเข้าเจ้าอยู่จังใดล่ะพี่ เข้าเจ้าอยู่จังใดล่ะคะ